สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ผมนำพระเนื้อตะกั่วของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า มาให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม ครับ มีทั้งหมดสององค์นะครับผมนี่ครับ ความสวยสดงดงาม นำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เป็นหลังยันนะครับผมจานอักขระกับหลังยันแบบ แบบว่ามีหลังยันแบบว่าปั๊มมานะครับผมนี่ครับนี่ครับความสวยสดงดงาม พระเนื้อตะกั่วของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม นี่ครับความสวยงามขององค์นี้นะครับผม นี่ครับโอ้ขึ้นไขแบบสวยเลยนะครับผมองค์นี้ นี่ครับความสวยสดงดงามนะครับผม พลิกด้านหลังให้ท่านผู้ชม เป็นหลังยันนะ จานอักขระนะครับผมนี่ นี่ครับ ความสวยสดงดงามนะครับผม นี่ครับขึ้นไขสวยนะครับองค์นี้ ดูองค์นี้บ้างครับผม นี่ครับ ความสวยสดงดงามนะครับผม นี่ครับเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผมขึ้นสวยเหมือนกันนะครับผม องค์นี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ มีทั้งหมดสององค์นะครับเป็นเนื้อตะกั่ว นี่ครับความสวยสดงดงาม นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับผม นี่ครับ ดูความสวยงามนะครับผม สวยนะครับผมขึ้นเนื้อไขแบบสวยนะครับผม หลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า นะครับผม เป็นเมตตามหานิยมนะครับผม นี่ครับผมมีสององค์นะครับผม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่ครับโอ้โหสวยมากเลยนะ โอ้โหเนื้อนี่สวยนะครับผม สวยนะครับนี่ครับขึ้นมา เนื้อพระสมัยแต่ก่อนนะครับผมนี่ครับขึ้นมาแบบสวยๆนะครับผม นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับผม นี่ครับโอ้โหนี่ขึ้นไขนะครับทั้งสององค์นี่ขึ้นแบบสวยเลยนะครับผม ท่านผู้ชม รับชมสวยๆนะครับผม พระเนื้อตะกั่วของหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับผม นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ มีสององค์นะครับผมนี่จาน มี อันนี้จานอักขระ อันนี้เป็นหลังยันปั๊มอะไรมั่งครับนี่ครับนี่ครับ ครับนี่ครับสวยนะครับผม ครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมีความสุขมากๆนะครับผม คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับผม ครับสำหรับนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ